ฮัลโหล ฮัลโหล สบายดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน Chansouk พามาเบิ่งต้นหมากเดื่อ พี่น้องป้องปาย สุกเต็มต้นหลายแท้หลายว่า มีหลายคนเพิ่นอยากเห็นหมากเดื่อเนาะ มื้อนี้ Chansouk พามาเบิ่ง พุ้นน่ะ หลายแท้หลายว่า เป็นเต็มต้นเลย เดี๋ยว Chansouk จะมาเก็บหมากเดื่อเนาะพี่น้อง หลายแท้หลายว่า หลายอีหยัง หลายกะดักกะด้อ เบิ่งนะหมากเดื่อนะ มา มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้องป้องปาย นะบักเดื่อเด้อนี่เด้อ บักเดื่อ มีแต่หน่วยบักใหญ่ๆ เลยนี่ นะ เต็มต้นเด้อเนี่ย มันสุกธรรมดาเด้อพี่น้องป้องปาย มีแต่หน่วยบักใหญ่ๆ หลายแท้หลายว่า หลายแฮง หลายแฮงนะพี่น้อง บ่นะ หลายแฮงเด้อพี่น้อง หมากเดื่อนะ บ่นะ ตัวนี้นี่มันยังบ่ทันได้สุกคักเด้อ เดี๋ยวจะเลือกเอาหน่วยใหญ่ๆ นะ หน่วยนี้ได้แล้วนี่ นะ เป็นมากหลาย พี่น้องพุ้นนะ เป็นหลายแท้หลายว่า ถ้ามันดำๆ แบบนี้แปลว่ามันสุกหลายเด้อพี่น้อง นี่หัวมันจะบ่นั่นแหละ หลายแท้หลายว่าปีนี้ นี่ก็สุกละ พุ้นนะพี่น้องป้องปาย ได้เต็มพระธาตุเลย หลายแท้หลายว่า หมากเดื่อฝรั่ง ฮัลโหล ฮัลโหล สบายดีทุกคน ด้านหลังของ Chansouk นั้นแม่นต้นหมากเดื่อเนาะ หรือว่าหมากเดื่อฝรั่ง หรือว่ามะเดื่อฝรั่งนั่นเองจ้ะทุกคน มื้อนี้ Chansouk มาสวนเก็บได้หลายแท้หลายว่าพุ้นนะ อ่อนซอน บ่ได้มาสวนสองมื้อ หลายแท้หลายว่า หวานจ้วยๆ เลยจ้ะพี่น้อง นี่หมากเดื่อฝรั่ง เวลามันสุกๆ หลายๆ แล้วมันจะแตกอันนั้นทางก้อง หวานแฮงเด้อพี่น้องป้องปาย เป็นหลายแท้หลายว่า เก็บหลายเที่ยวละ ต้นเดียว บ่ได้มีหลายต้นดอกพี่น้อง ต้นเดียวกินเบิดปี เก็บหลายเทื่อแล้วเด้นี่ กายสี่ห้าเทื่อละ เก็บแต่ละเทื่อก็ได้บักหลาย นี่ได้หลายเด้นี่นะ เต็มพระธาตุเลย หวานจ้วยๆ เด้อพี่น้อง พุ้นนะ ทางในมันก็จะแดงซ้ำแบบนี้เด้อทุกคน แຊบแฮงพี่น้อง กินแล้วหยุดบ่ได้นะ เดื่อนะ ຊີມອີກກ່ອນໜ່ວຍໜຶ່ງ. กินแล้วมันแซ่บ กินแล้วมันหยุดไม่ได้ แซ่บแฮง หวานปานน้ำผึ้งเดือน 5 โอ้ย แซ่บ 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 กินแล้วมันหยุดไม่ได้ ໃບຂອງໝາກເດື່ອ ເຮົາເອົາໄປຕາກກັນ ໄປລ້າງນ້ຳຕາກແດດ ໄປລ້າງນ້ຳຕາກແດດເນາະ ເຮັດເປັນຊາໄດ້ພີ່ນ້ອງ. Chansouk ກໍຈະເກັບເອົາໃບມັນໄປລອງເອົາໄປຕົ້ມເຮັດຊາເບິ່ງເນາະ ວ່າມັນຈະແຊບບໍ່ ເຫັນແຕ່ເຂົາເຈົ້າວ່າ. นี่จ้า หมากเดื่อฝรั่งยั่วๆ จ้า ແຊບຄັກພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ. ເອົາອີກກ່ອນໜ່ວຍໜຶ່ງ. ມາເດີ້ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ ມາກິນນຳກັນ. ແຊບແຮງ ແຊບແຮງ. ເປືອກມັນນີ້ອ່ອນ ປົກກະຕິເຂົາເຈົ້າຈະກິນເປືອກມັນນຳ ແຕ່ວ່າ Chansouk ບໍ່ເລື່ອງ ເປືອກມັນອ່ອນໆເດ້ພີ່ນ້ອງ ເປືອກມັນບໍ່ໄດ້ແຂງ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ໜາ ບາງໆ ເປືອກມັນ. ສ່ວນຫຼາຍແມ່ນເຂົາເຈົ້າກິນເປືອກມັນນຳ. ຫວານຈຸ້ຍໆ. ມື້ນີ້ມາເກັບທັງໝາກເດື່ອ ແລ້ວກໍມາເກັບທັງໝາກມ່ວງ ໝາກມ່ວງອິນເດຍ ບານານາ. ມື້ນີ້ສຸກເຕັມຕົ້ນຫຍັງວະ ຫອມ ຫອມ ອ້າຍ ຫອມນະ. ອັນນີ້ແມ່ນສຸກຄາຕົ້ນເລີຍ Chansouk ມັດໄວ້ມື້ນັ້ນແຫຼະ ມັດໄວ້ສຸກຄາຕົ້ນ. ໂອ້ຍ ຫອມແທ້ຫອມວ່າ. น่าอร่อยมากจ้าทุกคน ຜູ້ໃດຢາກໄດ້ມາຫາເດີ້. <laughs> ເຂົາເຈົ້າຈອງແລ້ວບັກມ່ວງນີ້ ຫຼາຍຄົນຈອງແລ້ວ ກໍເລີຍມັດໄວ້ ພໍດີໄດ້ກິນສຸກຄາຕົ້ນ. ເຫຼືອງຫຸຍໆນະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໃນກ້ອງນີ້ບໍ່ເຫຼືອງປານໃດເນາະ ແຕ່ວ່າຢູ່ນອກນີ້ເຫຼືອງແຮງ. ສຸກຄາຕົ້ນທັງໝົດເລີຍນະ. หอมมาก หอม หอม ເວລາມັນສຸກນະ ສົ່ງກິ່ນໄປທົ່ວສວນເລີຍ ຄວາມຫອມ.